ข้างหน้าโล่งแซงได้เลย
ห้ามแซงมั้ง
อย่าเพิ่งออกมานะขาดท่อนแน่นอน
อย่าพึ่ง
อย่าพึ่ง
อืม
ไม่ทำไมอันนี้รู้อ่ะ
เอาเมื่อกี้ยังไม่ถูกไงอันนี้ก็ต้องถูกอีก
ถึงต้องนะครับแปลว่าอย่าพึ่งกลับรถ สวัสดีท่านผู้ชมก่อนครับ
สวัสดีค่ะเจนค่ะ
ครับก็ผมแบงค์ครับเป็นหัวหน้าช่างของ เค ยู เอ็ม
ครับผมวันนี้จะมาทดสอบความรู้เบื้องต้นความรู้รอบตัวนะ เป็นเอ่อเกี่ยวกับรถบรรทุก
วันนี้จะมีคำถามสิบคำถาม
สิบสัญญาณไฟของรถบรรทุกว่าเขาบอกอะไรบ้าง
พร้อมยัง
พร้อม
ในกรณีเราขับตามรถบรรทุกแล้วเขาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายขวาสลับกันหมายถึงอะไร
เปิด เปิดไฟซ้ายขวาเหรอ
ใช่สลับกันซ้ายขวาซ้ายขวา ประมาณสักสามสี่ครั้งแล้วก็หยุด
บอกให้เราแซงไปก่อนได้เลย
ถ้าเขาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายขวาสลับกันเขาจะบ่งบอกถึงว่าข้างหน้าเนี่ยมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราควรระวัง อ่าถ้าเราถ้าเขาตีข้างซ้ายแล้วตีกลับไปขวาแล้วตีย้ำกลับมาข้างซ้ายเนี่ย อ่าแปลว่าเฮ้ยเขาจะเลี้ยวซ้ายนะคุณต้องระวังข้างขวาเข้าไปนะเพราะว่าเขาเขาเขาตีซ้ายมาทีแรกแล้วแล้วเขาตีขวาอีกเขาตีกลับมาซ้ายเนี่ยเขาจะบ่งบอกแล้วว่าเขาจะเลี้ยวซ้ายนะคุณควรจะเบี่ยงหลบไปนะประมาณนั้น
อืม
ถูกปะเฉลยเลยไหม
เฉลยเลย รถบรรทุกเมื่อเราขับรถตามรถบรรทุกนะแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายขวาสลับกันประมาณ สี่ห้ารอบเนี่ยหมายถึงรถบรรทุกคันนั้นนะกำลังจะเบรกเนื่องจากข้างหน้ามีด่านหรือมีอุบัติเหตุ เราควรขับตามด้วยความเร็วต่ำหรือห้ามแซงนะครับ
อ่ะกูตอบแซงเลยจ้ะ
จ้ะ
ก็ถือว่าถูกนะ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายทั้งทั้งที่ข้างหน้าไม่มีที่ให้เลี้ยวเขาหมายถึงอะไร
เลี้ยวซ้ายเหรอ
ใช่เมื่อขับ
โดยที่
ตาม
ข้างหน้าไม่ได้มีทางเลี้ยว
ใช่สมมติเป็นทางตรงๆเลยเราขับรถตามเขาอยู่นะ
เปิดไฟเลี้ยวใช่ไหม
อ่าแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเขาหมายความว่าอะไร
มีมีตกไฟเลี้ยวขวาไหมข้อต่อไปอ่ะ
ไม่มี
ไม่เหรอ
ไม่มี
ข้างหน้าโล่งแซงได้เลย
ห้ามแซงมั้ง
ห้ามแซงซ้ายใช่ไหม
เออ
ห้ามแซงซ้าย
ถูกป่ะ
การการเปิดไฟเลี้ยวซ้ายทั้งทั้งที่ไม่มีที่ให้เลี้ยวนะไม่มีทางให้เลี้ยวนะหมายถึง
มีด่านแน่เลย
ทางข้างหน้าว่างหรือไม่มีรถสวนเลนมาให้เราสามารถแซงขวาได้นะครับ
เอ้ยอันนี้ถูกนะ แสดงแสดงว่ามีความรู้เอ่อในในส่วนนี้เยอะนะเนี่ย
พอมีนิดนึง
หากเราจะแซงขวาแต่รถบรรทุกคันนั้นเปิดไฟเลี้ยวขวา
ก็คือว่าเรากำลังเราขับตามรถบรรทุกใช่ไหมแล้วเรากำลังจะแซงขวานะแล้วรถบรรทุกเปิดไฟเลี้ยวขวาเนี่ยเขาหมายถึงอะไร
ก็ห้ามแซง
ข้างหน้ามีรถเพิ่งแซง
โอ้โหอันอันนี้เป็น <laughs> ง่ายเนาะ
เดาเดาเดา
อันนี้เป็นสัญญาณบอกว่ายังแซงตอนนี้ไม่ได้นะ อาจเป็นเพราะว่าข้างหน้าเป็นทางโค้งแล้วก็ระยะแซงไม่พอหรือมีรถสวนเลนมา
อ่ะ สามข้อได้หนึ่งข้อแล้วเว้ย
อ่าถือเออถือว่ามีความรู้นิดนึง
เออฉันก็เคยอ่านแต่ก็จำไม่ได้อะเคยเคยอ่านแบบผ่านๆอะ
อ่ะต่ออันนี้ ข้อนี้แล้วกัน เปิดไฟสูงจังหวะที่เรากำลังจะแซง
เขาเปิดไฟสูง
ใช่
เปิดไฟสูง จังหวะที่เรากำลังจะแซง
ใช่ใช่ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกจบข้อนี้เดี๋ยวเรียกพี่ยุ้ยมานั่งต่อ
ข้างหน้ามีด่าน เสียงพี่ยุ้ยดิ
ฮะ
ข้างหน้ามีด่าน
ข้างล่างมีด่านคิดว่าวนเวียนอยู่กระดาษเนี่ยนี่ คุณต้องถูกสักข้อใช่ปะ
<laughs>
อ่าอาจจะบอกว่าเฮ้ยข้างหน้าเนี่ยมีโค้งหรือเปล่าเพราะไฟเขาเขารถข้างหน้าไม่มีเงี้ยอาจจะบ่งบอกให้ว่าเฮ้ยข้างหน้าไม่มีรถนะก็คุณก็ดูเอาแล้วกันบางคันอาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้
การเปิดไฟสูงจังหวะที่เรากำลังจะแซงอ่ะ หมายถึงว่าเพื่อให้เราเห็นทางได้ชัดขึ้น
อ๋อมีน้ำใจ ประมาณนี้อ๋อ
ใช่ ใช่ก็คือว่าบางทีเราอาจจะแซงในตอนกลางคืนไง
โอ้ยสุดยอด
เขาก็เลยเปิดไฟสูงให้เพื่อให้เราเห็นทางได้ไกลขึ้นแล้วก็แซงได้ง่ายขึ้น
อ๋อ
อันนี้กรณีที่เราเหมือนขับสวนกันนะ รถบรรทุกดับไฟหน้าแล้วเปิดไฟหมายความว่าอะไร
ดับไฟหน้า
ใช่
แล้วเปิดไฟ
ใช่
เปิดไฟอะไรวะ
ก็สมมติว่าขับตอนคืนอันนี้จะเป็นเหตุการณ์ในตอนกลางคืน เหตุการณ์ในตอนกลางคืน
เออ
เราขับสวนกันนะแล้วรถบรรทุกขับสวนมาเขาดับไฟหน้าแล้วเขาก็เปิดไฟอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อดับไฟ
เออแล้วก็เปิดไฟหมายถึงอะไร
จะตอบด่านก็ไม่ได้เนาะมันต้องถูกจากข้อเนี่ยด่านอะ
เออ
ตอนกลางคืนหรือว่าตอนกลางวัน
อ้วนถ้าดับไฟเปิดไฟเนี่ยก็ตอนคืนแล้วครับหนูเว้ย
อ่ะกลางวันก็เปิดไฟได้เหรอ เปิดไฟแล้วก็ปิดไฟ
ปิดไฟแล้วก็เปิดไฟ
อ๋อปิดไฟแล้วก็เปิดไฟ ปิดไฟ เปิดไฟ
อันนี้เหรอ
ปิดแล้วก็เปิดเปิดแล้วก็ปิดปิดแล้วก็เปิด ทำอะไรวะ เขาปิดเขาปิดใช่ไหมแล้วเขาก็เปิด
ใช่แน่
สวนกันอย่างนี้เหรอ
สวนเข้าใจคำว่าสวนกันไหมครับ <laughs> สวน รถ
อ๋อสวนอย่างนี้เหรอ
เออใช่สวนกัน
เขาทักทายเราเปล่า
ทักทาย
เออ
ตอบว่าอะไรทักทาย
มีปะวะ มีปะ
ทักทายใช่ไหม
มันต้อง มันต้องรถบรรทุกกับรถบรรทุกไม่เหรอเอ้ยไม่ใช่เออทักทาย
อันนี้ไม่ไม่แน่ใจเลยนะ
อะไรอ่ะ
ถ้าดับไฟหน้าแล้วเปิดไฟอ่ะ เอ่อ มันจะคล้ายๆกับด่านแต่ถ้าด่านส่วนใหญ่จะแยกไฟสูงใส่ เออ ถ้าเปิดไฟหน้าแล้ว ดับไฟ อันนี้ไม่ชัวร์แล้วกันก็น่าจะเป็น อาจจะบ่งบอกถึงทาง ทางที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีด่านหรือเปล่าของฝั่งฝั่งฝั่งนู้นนะฝั่งคุณกำลังจะไปถึงเนี่ย อ่าฮะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ข้างหน้าเรามีด่านหรือว่ามีอุบัติ
โอ้ย
มีด่านหรือมีอุบัติเหตุนะก็ให้ระวัง
โอ้ยฉันอุตส่าห์ตอบด่านมาตลอดเลย
อ่ะต่อไปต่อไปอยู่ในกรณีเดิมขับรถสวนกันเหมือนเดิม
เจอด่าน
เออยังยังนะ
มาลอง
กระพริบไฟหน้าแล้วเปิดไฟเลี้ยวทางฝั่งเรา
กระพริบไฟหน้า
อ่าเราเปิดไฟเลี้ยวทางฝั่งเรา
แล้วเปิดไฟเลี้ยวทางฝั่งเรา
โอ้ย เขาทำอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิก็ทำอะไร รู้เลย
เขาทำอะไรวะ กระพริบ โอ้โหอะไรวันนี้
อ๋ออาจจะเหมือนเขาอาจจะแซงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่ต้องไป
ไม่ต้องไป
เออไม่ต้องไป
อ๋อไม่ให้บอกว่าเรา
อืม
เรากำลังจะไปเขาก็กระพริบไฟปุ๊บแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวฝั่งเราก็คือให้เราหยุดจอดทันที
เออ ไม่ให้ได้หยุดจ้าแบบอย่าพึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เอาอย่าพึ่ง
ถ้าเขาทำสัญญาณนี้ออกมานะครับแปลว่าข้างหน้าเรามีด่านให้ลดความเร็วลง
อืม
ฝั่งเรามีด่านฝั่งที่เรากำลังจะขับขึ้นไปมีด่าน
อ่าฮะ
สัญญาณนี้แปลว่าข้างหน้าเรามีด่านนะให้ลดความเร็วลง
ก่อได้ปะเอาใหม่ตัดไอ้ตรงนี้ทิ้งเอาใหม่
อ่ะข้อต่อไปอยู่ในกรณีเดิมนะครับขับรถสวนกับรถบรรทุก
กระพริบไฟหนึ่งครั้ง
หมายถึงอะไรครับ
อะไรวะ กระพริบไฟหนึ่งครั้ง จะตอบว่าเจอด่านก็ไม่ได้แล้ว ทำไมวะตอบมาเกือบทุกข้อเลยก็ว่าทำไมซื้อหวยไม่เคยถูกเลย
ส่วนใหญ่ที่ที่เห็นบ่อยๆก็ ก็จะบ่งบอกถึงด่านเหมือนกันนะข้างหน้าเนี่ยที่คุณจะถึงเนี่ยจะถึงแล้วนะก็ขับชะลอชะลอหน่อยหรือไม่ก็แอบซ้ายเดี๋ยวเผื่อแซงขวาไปเดี๋ยวโดนเอ่อด่านอะไรประมาณนั้น
อืมทักทายอะไป
ฮะ
ทักทายไปเลยไป
เฮ้ย จริง ถือว่าถูกต้องนะครับ กระพริบไฟหนึ่งครั้งนะครับเป็นการเช็คว่าเราง่วงนอนหรือเปล่าเป็นการทักทายกัน หรือไม่ก็บอกว่าข้างหน้ามีด่านหรือไม่นะครับทุกอย่างปกติดีหรือไม่มีด่านอะไรอย่างเงี้ยเป็นการทักทายกันโต้ตอบกันระหว่างคันต่อคัน
อ้าว มีด่านอีกแล้วเหรอ ถ้าฉันตอบว่ามีด่านก็ถูกอะดิ
ก็ก็ก็ประมาณนั้นเหมือนกัน
อีหยังวะงั้น
เป็นการเช็คก็คือเหมือนการทักทายกันถ้าเราถ้าคันข้างหน้ากระพริบไฟมาใช่ไหมถ้าเรายังไม่ง่วงหรือเราปกติดี happy ดีอะไรเงี้ยเราก็กระพริบไฟตอบเขา
อื
เป็นการทักทายของแบบฉบับรถบรรทุกเนาะ
ม อืม
อ่าอันนี้เมื่อขับรถสวนกับรถบรรทุกนะกรณีเดิมเลยแล้วมีรถโผล่หน้ามา โผล่หน้ามาแล้วเขาก็พริบไฟสูงหนึ่งครั้ง
มีรถโผล่หน้ามา
อะไรนะ โผล่หน้ามา หมายถึงใครโผล่
อันนี้มันจะมีรถสามคันใช่ไหมเราหนึ่งคันที่วิ่งผ่านไปแล้วก็มีรถบรรทุกสวนมาหนึ่งคันแล้วข้างหลังรถบรรทุกคันนั้น
อ่า อ๋อเขาจะขอเข้าหน่อยเขาจะขอแซงหน่อย
โผล่หน้ามา
ใบให้หน่อย
ให้ไปใช่ไหม ดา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 
คุยกันอยู่เนี่ย ข้างหน้ามีด่าน ไม่ได้ไม่เอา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 
อ่า อ้าว
ข้างหน้ามีด่านสัญลักษณ์จะเยอะไปแล้วมีด่านเนี่ยสามสี่อันแล้วมั้ง
ติ๊กตักติ๊กตักติ๊ก
ขอไปก่อนเหรอวะ ขอขอไปก่อน
คำตอบที่คุณตอบมานั้น เกือบถูกต้องแล้วครับ
เกือบถูกได้หนึ่งวะได้ครึ่งหนึ่ง
อ่าได้ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งก็เอา
ก็แปลว่ารถบรรทุกคันนั้นนะจะขอทางฝั่งตรงข้ามฝั่งเราเพื่อแซง ถ้าเราโอเคก็ให้กระพริบไฟต่อไปหนึ่งครั้ง สมมติว่าเราไม่ให้แซงเราก็ไม่ต้องกระพริบ
อืมเอาแล้วถ้าสมมติเขาไม่ให้แซงอ่ะ
ถ้าอันนี้ไม่ให้
แล้วเขาจะหยุดไหม
หยุดเขาสมมติคันนั้นนะเขาจะออกมาออกมาดูเชิงก่อนเออแล้วคันนี้มันระยะพ้นไม่พ้นวะ
อ๋อ ไม่งั้นเขาก็จะกลับไปฝั่งนี้เหมือนเดิม
ใช่ เขาจะพริบกระพริบไฟขอหนึ่งครั้ง
คันนี้จะแซงคันนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเค
ก็ให้คันตรงข้าม
ถ้าไม่วาดรูปนี่คิดว่ามีแค่สองคัน
ชะลอ อืม อ่ะอันนี้อีกอีกหนึ่งกรณี
เมื่อเรากำลังจะกลับรถหรือยูเทิร์นอ่ะ
อือฮึ
แล้วรถบรรทุกเขาวิ่งมาเขากระพริบไฟให้หนึ่งครั้ง
อย่าเพิ่งออกมา
อืม อย่าเพิ่งออกมา
หมายถึงเราอะอย่าเพิ่งออกมา
เดี๋ยว
เอ่อมันจะมีสองกรณีนะถ้าถ้าเป็นกระพริบไฟเนี่ยบางทีแบบเฮ้ยอย่าเพิ่งออกมา แต่ถ้าแบบเขาเปิดไฟผ่าหมากมาเงี้ยก็คือแบบเฮ้ยคุณก็ออกได้เลย
กระพริบไฟหนึ่งครั้ง
อ่า
ก็นั่นแหละอย่าเพิ่งไป
เพิ่งไปใช่ไหม
เออ
เป็นคำตอบที่ โคตรเก่งอะ ไม่ถูกนะครับ
เอา
หมายความว่ารถบรรทุกคันนั้นน่ะให้ให้เรากลับรถได้ กระพริบไฟหนึ่งครั้งก็คือให้กลับรถได้ เพราะเขาไม่ได้ใช้ความเร็วมากก็อยู่ในระยะปลอดภัย
โอเคเข้าใจตรงกัน
แล้วถ้าในกรณีเดียวกันเรากำลังจะยูเทิร์นหรือกลับรถ
อืม
กระพริบไฟสองครั้งพร้อมบีบแตร
อย่าเพิ่งออกมานะขาดท่อนแน่นอน
อย่าพึ่ง
อย่าพึ่ง
อืม
ไม่ทำไมอันนี้รู้อ่ะ
เอาเมื่อกี้ยังไม่ถูกไงอันนี้ก็ต้องถูกอีก
ถึงต้องนะครับแปลว่าอย่าเพิ่งกลับรถมาเพราะเขามาด้วยความเร็วสูงอาจเกิดอันตรายได้นะครับนี่ก็เป็นความรู้อีกหนึ่งความรู้เหมือนกันเนาะวันนี้ก็ถือว่าน้องจินจะได้ความรู้เกี่ยวกับสัญญาณไฟของรถบรรทุกแล้วก็ท่านผู้ชมด้วยที่จะได้ความรู้เกี่ยวกับสัญญาณไฟของรถบรรทุกไป
ฝากฝากเกี่ยวกับรถบรรทุกเราหน่อย
ครับของเราก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับถ้าใครสนใจก็ สามารถมาเลือกชมเลือกซื้อได้ที่ KUM Corporation ครับผม
ขอบคุณครับ แค่นั้นแหละ
สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะแล้วเราจะทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกนะคะถ้าใครชอบนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ
พูดอย่างนี้เลย